สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีผมอยู่ที่สนาม สุรกุลภูเก็ตนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงที่ผมไลฟ์อยู่หรือเปล่าครับผม ห่างหายไปนานมากเลยนะครับในการไลฟ์เพจนะครับโค้ชโชคเดินอย่างไรให้เร็วกว่าวิ่ง นะครับ ทักทายกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับผม ครีเอเตอร์นะครับ ไม่ทราบว่ามีใครรับชมอยู่หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผม คุณราเชนสวัสดีครับอาชิมานะครับผมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามสุรกุลภูเก็ตนะครับได้ยินเสียงไหมครับผมช่วยกดหนึ่งให้ผมรับทราบได้ไหมครับตอนนี้นะครับ อากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ผมก็ซ้อม5 กิโลนะครับเคาะสนิม ถือว่าเคาะสนิมมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้วิ่งมาหลายเดือนแล้วนะครับผมพอ มันตั้ง23 นาทีนะครับผม ก็วิ่งช้ามากนะครับผมยังเปรสี่ปลายๆได้อยู่นะครับ นี่ลงคอร์ดนะครับ ทักทายกันนะครับผมก็มาไลฟ์นะครับให้ดูสนาม ที่นี่สนามสุรกุลภูเก็ตนะครับอยู่จังหวัดภูเก็ตอยู่แต่แถวเซ็นทรัลภูเก็ตนะครับผมอยู่อำเภอเมือง พี่ๆคนไหนที่มาเที่ยวภูเก็ตก็ ยินดีต้อนรับนะครับสนาม วิ่งเข้าได้เลยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สี่ท่านแล้วสวัสดีครับผมได้ยินเสียงชัดไหมครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ ผมวิ่งแล้วนะครับวันนี้ก็นานมากแล้ว ไม่ค่อยได้จะ วิ่งเป็นเพื่อนลูกศิษย์เลยนะครับผมโซนแดงเถือกเลยนะครับวันนี้ ประมาณ20เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้วิ่งมา นานมาก สถิติของฉัน ขึ้นบน VO2 Max VO2 Max สวัสดีครับผมคุณอาเจนสวัสดีครับผม คุณลองใช่ไหมครับผม LONG นะครับทหารชื่อปีต้องขอไปด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามสุรกุลภูเก็ตเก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 ตฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมาไลฟ์บ่อยๆแล้วก็จะมาเดิน เร็วแล้วก็สอนเดินเร็วแล้วก็สอนวิ่งด้วยนะครับเพราะห่างหายจากเพจไป นานมากแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นโค้ชเต็มตัวนะครับผมนะเป็นโค้ชแล้วก็ investor หรือว่าเกี่ยวกับการลงทุนโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับกลางคืนไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะครับขอบคุณครับสำหรับเสียงแจ๋วเลย สวัสดีขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ คอมเมนต์นะครับผมฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆหน่อยนะครับเผื่อว่าคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวภูเก็ตแล้ว ตามหาถึงสนามวิ่งนะครับที่นี่ก็มีนะครับผมชื่อสนามสุรกุลภูเก็ตนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นสนามที่ใหม่นะครับจะชื่อ สนามกีฬากระทู้นะครับของเทศบาล นะครับผมก็อยู่ห่างจากนี้ประมาณสัก 3-4 กิโลนะครับผม หอบ วิ่งหรือยังครับวันนี้คุณดาเชนวิ่งหรือยังครับผม ได้กี่โลครับวันนี้ผมเองก็เริ่มเคาะสนิมบ้างเลยนะครับก็ได้เหงื่อค่อนข้างที่เหนื่อยมากๆเลยนะครับสลับกล้องหน่อย นะครับ สวัสดีครับผม ชัดไหมครับ ลงพุงเลยนะครับ คุณหลองใช่ไหมครับลองหลองผมอ่านชื่อผิดต้องขอโทษจริงๆนะครับต้องขอโทษจริงๆขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและนี้ก็ไม่ได้เป็นทางการอะไรมากมายนะครับแค่รีวิวสนาม นะครับ ดูนี่กว่า นะครับ สนามรอบละ400 เมตรนะครับก็มีที่ลานจอดรถก็มีนะครับมีห้องน้ำนะครับใต้อาคารนี้จะมีฟิตเนสด้วยนะครับฟิตเนสค่าบริการ10 บาทนะครับคนไหนที่มาวิ่งเสร็จก็สามารถเข้าเล่นได้หรือเล่นก่อนออกก่อนที่จะมาวิ่งก็ได้นะครับผมเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับผม เนี่ยลานจอดรถนะครับอยู่ข้างหน้าข้างนอกสนามนะครับอยู่รั้วตรงนี้ฝั่งโน้นจะมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับผม นะครับบริการก็ฟรีนะครับผมแล้วก็นี่สนาม นะครับก็วางเต็นท์น่าจะมีการแข่งกีฬานะครับผม ทักทายกันนะครับก็ วิ่งนะครับมันต้องวิ่งทุกๆวันนะครับ เหมือนกับวิ่ง4วันหยุดไปวัน วิ่ง3วันหยุด3วันอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับวิ่งต้องต่อเนื่องปกติแล้วนักวิ่งมืออาชีพนะครับเขา จะซ้อมต่อเนื่องเลยนะครับผมจะพักแค่วันเสาร์วันเดียวนะครับแล้วก็วันอาทิตย์จะ long run นะครับผม long run หมายความว่า วิ่งให้มากกว่าระยะทางที่เราจะแข่งแต่จริงอยู่ถ้าเกิดคนไหนที่ซ้อม42โลแข่ง42โลไม่มีใครซ้อมเกิน42โลไม่มีใครซ้อมถึง42โลนะครับส่วนมากแล้วเขาจะเก็บไมเลจระหว่างเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเช้า20เย็น5เช้า15เย็น10อะไรแบบนี้นะครับเก็บไมเลจให้เกิน100กิโล200โลนะครับแต่บางคน เขาก็ซ้อมได้นะครับซ้อมลง42นะครับเพื่อที่ไปแข่ง100โลดังนั้นแล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาวิ่ง40โล back to back คือ40 40 80โล2วันเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่มองเพื่อที่จะไปแข่งงานultra trail 100โล100ไมล์หรือ160กว่ากิโลนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกท่านที่เข้ามารับชมก็เดินพูดคุยกันนะครับ relax นะครับผมเองก็ วิ่งเสร็จแล้วนะครับ5โลประมาณสัก23นาทีปลายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ซ้อมเลยนะครับก็ถือว่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับก็ยังเล่นอยู่ pace 4 4กว่าๆนะครับผมก็ไม่สามารถวิ่งให้เร็วกว่านี้ได้แล้วแล้วเขาวิ่งได้แค่นี้ก็ฝืนมากเลยนะครับแต่ได้ซ้อมสักครั้งสองครั้งก็น่าจะบินไปแถว10โล20โลได้เลยนะครับผมเพราะว่า แต่น้ำหนักก็ขึ้นเยอะด้วยเช่นกันนะครับ10กว่ากิโลนะครับผมแต่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ เคยซ้อมมาแล้วก็พักไปหยุดไปนะครับไม่ได้ซ้อมแต่ยังไงก็ดีกว่าคนที่เพิ่งมาเริ่มวิ่งเพราะ อย่างน้อยมีประสบการณ์นะครับมีความเก๋าหรือประสบการณ์ที่ในการวิ่งนะครับจริงอยู่ตอนนี้ผมสอนลูกศิษย์อยู่เกือบ 200 คนนะครับตอนนี้ที่สอนนะครับนับเป็นพันคนแล้วที่ผมสอนมาเกือบ 30 เดือนแล้วนะครับผมถือว่า 30 เดือนได้แล้วนะครับก็ยังมีลูกศิษย์หลาย 20-50 คนนะครับที่อยู่ต่อเนื่องกันมาเป็น 20 กว่าเดือนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลูกศิษย์นะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ใหม่ที่เข้ามานะครับตอนนี้วันละคน2คนนะครับผมก็เข้ามาเรื่อยๆเขายินดีนะครับถึงแม้ว่าผมไม่ได้วิ่งให้ดูเลยหรือไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรแต่ก็ยังมีลูกศิษย์เข้ามาก็ขอบคุณมากๆเลยขนาดผมยังไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับก็มีลูกศิษย์เข้ามาก็ถือว่าภูมิใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเขาตอนนี้ก็อาจจะมาขยับไปเยี่ยมเพจนะครับจะมาให้ทีมให้มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าอยากกลับมาซ้อมกีฬาด้วยนะครับอยากกลับมาซ้อมกีฬาถึงว่าไม่ได้เป็นเลิศเลอระดับไปแข่งระดับประเทศแต่ก็อยากจะมาวิ่งและมาสอนให้กับลูกศิษย์หรือคนที่วิ่งได้1โล10นาที1โล12นาทีผมก็รับ train หมดเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเหล่านี้ถ้าได้ผมไปเนี่ยอาจจะมีกำลังใจแล้วก็อาจจะไปถึงเป้าหมายนะครับ เราไม่สำคัญนะครับว่าเราจะวิ่งได้ไม่ได้มันอยู่ที่ว่าถ้าเราเริ่มเนี่ยผมคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตของการวิ่งนะครับเรื่องอื่นผมไม่กล้าที่จะ ไปแนะนำใครนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องวิ่ง ต่อให้ผมไม่เก่งแล้วในวันนี้หรืออดีตอาจจะไม่เก่งแต่ผมก็ ไม่ได้สอนใครให้ไปโอลิมปิกนะครับผมสอนให้เขาคนทั่วไป 40-50 ปี มนุษย์เงินเดือนหรือคนที่อยู่กับบ้านนะครับพ่อบ้านแม่บ้านที่อยากจะออกกำลังกายก็ วิ่งไม่ได้ก็อาจจะเป็นเรียนเกี่ยวกับเดินก็ได้นะครับ mindset หรือแนวคิดนะครับเพราะคำพูดของผมนะครับผมขายคอร์สออนไลน์นะครับสิ่งที่ผมมาพูดต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นตันการหรือเป็นวิชาการที่ถึงแม้ว่าพูดไปลอยๆแต่อาจจะทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะเอาไปพัฒนาได้นะครับผมมั่นใจได้เลยครับผมสวัสดีครับผมไม่ได้วิ่งเลยว่าขับไปซ้อมแล้วสวัสดีครับ พี่วรินทร์ <laughs> นายหัว runner ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่ชายนะผมขอบคุณมากครับผมอดีตเคย pace 4นิดๆ <laughs> คุณวิ่ง pace 4ต้นๆได้ วันนี้ค่อนข้างที่จะ บอบเลยนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ซ้อมเลยก็ไม่ซ้อมไม่วิ่งไม่ซ้อมไม่วิ่งแล้วนอนวันละ 2-3 ชั่วโมงครับแต่ก็จบได้นะครับจบได้วันนี้เดี๋ยวนะครับดูนิดนึง วันนี้ผมวิ่งเท่าไหร่นะครับ อ๋อวันนี้นะผมวิ่งนะครับ ครับ นี้ผมวิ่งเท่าไหร่นะครับผม5โล 23.56 pace .446 นะครับนี่คือผมไม่ได้วิ่งนะครับแต่ step เท้าผมมันบังคับให้ผมลงมาตรงนี้ ลงมา pace นี้เลยเพราะผมตั้งใจแวบแรกว่าผมจะวิ่งไม่เกิน pace 5ทีนี้พอมันกดได้445 449 450มันทำให้ผมต้องประคองแล้วเนี่ยโล2โล3มันทำให้ผมประคองแล้วโลท้ายผมไปทุบ pace 4ต้นๆนิดๆนะครับแล้วก็เลยมันทำให้เราฝืนนะครับทีนี้แล้วพอเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเร็วเราก็ต้องเร็วแต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าไปไม่ถึงเราต้องผ่อน pace มานิดนึงแล้วก็ประคองให้ถึงนะครับเดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยเขาถือว่าวันนี้ทำประสบความสำเร็จนะครับปกติแล้ว ถ้าไม่ได้ ไม่วิ่งก็คือไม่วิ่งอะ pace 6ก็ไม่ไหวก็คือไม่วิ่งครับถ้าไม่วิ่งก็คือไม่วิ่งเลยแต่ถ้าวิ่งก็คือวิ่งนะครับก็คือซ้อมก็คือตั้งใจนะครับผมเนี่ยคือการชนะอีกอย่างหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับผม สู้ๆนะครับบางแสน <laughs> เอาไว้เข้าเส้นชัย พี่นายหัว พี่ชายไม่ต้องพูดเลยครับผมซ้อม5 โลเขาวิ่งได้คุณ4ต้นๆ pace sub 4อยู่แล้ว4ปลายๆวิ่งได้สบายครับวิ่งแค่ถึงนะครับหลายคนเนี่ยต้องมาเรียนนะครับผมคิดว่าวิชาผมที่ผมมีนะแค่คำพูดก็สามารถทำให้คุณวิ่งเก่งได้นะครับเพราะว่า เรื่องมาราธอนเนี่ยไว้ใจผมได้นะครับผมเองอาจจะวิ่งไม่ได้หยุดเสียก่อนนะครับผมเคยวิ่งเวลาดีสุดก็2ชั่วโมง50 51นะครับผมก็หลายสนามนะครับแล้วช่วงนั้นกำลังไปได้ดีแต่เรามา peak เรามาหยุดเรามาท้อกับเกนย่านะครับพอมีเกนย่าเยอะ หวังเพื่อไปเอาที่3รางวัล500 บาทผมคิดว่าผมทำงานดีกว่านะครับสบูตีได้มากกว่านั้นอีกก็สุดท้ายก็เลยก็แผ่วไปนะครับเกนย่าเยอะมากแย่งรางวัลเกนย่า500 บาท 1,000 บาทตอนนั้นก็ค่อนข้างเหนื่อยก็เลยลดระดับก็ไม่ซ้อมนะครับก็มันเป็นมาเล่นระยะสั้นวิ่งไปวิ่งมาก็เรื่อยๆจนมีคนถามว่าวิ่งได้อะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้ ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างแต่สิ่งที่ผมได้ก็คือผมได้ลูกศิษย์มาเป็นพันคนแล้วก็ผมสอนมา ก็เกือบ2 ปีก็30 เดือนนะครับก็คิดว่าสิ่งที่ผมได้เนี่ยคือได้รู้จักแบ่งปันได้รู้จักแลกเปลี่ยนนะครับและที่สำคัญก็ผมมีรายได้ด้วยนะครับเป็นยูทูบเบอร์ด้วยทำเพจด้วยสอนการลงทุนด้วย Creator Studio ด้วยนะครับทุกอย่างนะครับได้หมดเลยนะครับสิ่งที่คุณบอกว่าไม่ได้ไม่ได้แต่วันนี้ผมพิสูจน์ได้เลยว่าผมทำได้นะครับและตอนนี้ก็คือ เรื่องการลงทุนด้วยนะครับก็ถือว่าไปได้ดีนะครับ โลสุดท้ายทุบทุกครั้ง <laughs> ขอบคุณครับโลสุดท้ายผม โลสุดท้ายเมื่อกี้4กว่าโซมมากเลยนะครับขอโทษด้วยนะครับไม่หน้าตาแบบอิดโรยมากนะครับ ไม่น่าเล่นยา มีหน้าท้องนะครับ จำไว้เสมอท่องให้ขึ้นใจนะครับว่าโลสุดท้ายต้องเร็วกว่ากิโลแรกนะครับ ต้องเร็วกว่ากิโลแรกเสมอนะครับผม โสมมากเลย โลสุดท้ายต้องทุบนะครับ ท่องไว้ในใจนะครับถ้าคนไหนที่เคยลงคอร์ดนะครับหรือว่าลงคอร์ดหรือที่เขาเรียกว่า interval นะครับหรือว่า speed นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย ไม่เคยลงคอร์ดนะครับ ชอบวิ่ง100 เมตรสุดท้ายถ้าเกิดคนไหนที่เคยลงคอร์ด1 2,000 มา 5,000 มา tempo หรือ 1,000 เมตรหรือว่า 1,200 หรือว่า800หรือว่า600หรือว่า400หรือว่า200หรือว่า3 100 300นะครับเขาจะมี mindset เหล่านี้เขาจะเร่งได้นะครับบางคนบอกว่ามีอีก1กิโลแวบแรกต่อให้หมดยังไงมันก็หมดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเคยลงคอร์ด pace ที่เคยต่ำกว่าวิ่งปกติ1โล เราจะมี mindset จะมีแรงฮึดจะมีแรงสู้อย่างน้อยๆไม่ได้ pace เท่าที่เคยลงคอร์ดมาแต่เราไปใช้ในตอนแข่งแล้วผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องทุบได้ดีกว่าที่ pace ต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็เหมือนกับการที่วิ่ง42โลและกิโลที่40 41ไม่ไหวพอถึงเส้นใจ1โลสุดท้ายแหละ ยังไงก็ต้องฝืนนะครับเพราะว่ากองเชียร์อยู่เยอะมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับทุกคนที่แชร์นะครับเดี๋ยวต่อไปจะมาแลกเปลี่ยนกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่มือใหม่นะครับถ้าคนไหนมือเก่าก็วิ่งเก่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เรามาพูดคุยกันนะครับผมก็ไหนๆติดตามแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยู่ 30,000 กว่าท่านนะครับก็ จริงอยู่ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับไม่ค่อยได้สอนอะไรมากนะครับเพราะว่า ใช้ตัวเองมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับ ถ่ายตัวเองนะครับวิ่งตัวเองนะครับตอนนี้ก็ น้องเชอรี่ก็ประสบภัยรถนะครับผมล้มรถนะครับก็ ไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้แล้วนะตอนนี้นะครับก็ผมเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับเมื่อก่อนก็ได้น้องก็ได้ช่วยอยู่ก็เยอะเหมือนกันนะครับช่วยถ่ายช่วยโม้ช่วยวิ่งช่วยเป็นเพื่อนนะครับช่วยวิ่งให้ดู ผู้หญิงนะครับก็มีแรงบันดาลใจมาจากน้องเชอรี่ก็เยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับ ไว้ใจผมได้เลยนะครับเรื่องวิ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ผมวิ่งไม่ไหวแต่ถ้าผมซ้อมผมก็วิ่งได้แต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็ความจำความคิด mindset ของผมประสบการณ์ของผมมันสามารถ สอนทุกคนได้นะผมมั่นใจนะครับถึงแม้ว่า ผมไม่ได้สอนเพื่อทุกคนติดทีมชาตินะครับไม่ได้สอนเพื่อทุกคนไปแข่งโอลิมปิกแต่ผมสอนให้ทุกคนใช้ชีวิตประจำวันให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่แบบ วันนี้ไปวิ่งก่อนดีกว่า หรือเพื่อนเราไปวิ่งก่อนเลิกงานเสร็จเราไปวิ่งก่อนบางคนบอกว่าทำงานทุกๆวันนะครับเหนื่อยมากแต่ถ้าเกิดคุณลองไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและคุณใส่เสื้อผ้าวิ่งเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังนะครับ เราออกไปก่อนมีแรงไม่มีแรงค่อยว่ากัน พอไปถึงสนามนะครับทุกอย่างมันจะปลดปล่อยมันจะรีแลกซ์คนไหนยิ่งเครียดมาก คนวิ่งมาราธอนนะครับส่วนมากผมว่าเครียดนะครับผมก็เครียดทีนี้ว่าเราเครียดมากเราต้องใช้เวลาในการวิ่งเพื่อลืมบางสิ่งบางอย่างให้มาโฟกัสกับเรื่องเหนื่อยนะครับยิ่งวิ่งนานๆนะครับมันจะทำให้เรารีแลกซ์นะครับผ่อนคลายแล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งนะครับผมนี่คือได้กับร่างกายตัวเองนะครับอย่างน้อยๆได้ระบบหายใจได้การเคลื่อนไหวได้ใส่เสื้อผ้าที่มันคล่องตัวมากขึ้นนะครับผม เชื่อผมนะครับว่า ผอมดีกว่าอ้วนนะครับอ้วนหรือว่าลงพุงเนี่ยมันแทบที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามานะครับผมเหมือนผมเนี่ยตอนนี้ออดๆแอดๆนะครับเพราะว่า ทานข้าวดึกด้วยนะครับแล้วกรดไหลย้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับมันไม่ดีนะครับแต่อยากบอกว่าวิ่งเถอะครับวิ่งมันจะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะช่วยชะลอความแก่หรือว่าช่วยชะลอ อะไรที่มันไม่ดีไม่ดีอย่าให้เกิดขึ้นก่อนนะครับมันสามารถที่จะหล่อเลี้ยงได้นะครับผมคิดว่าจะต้องเป็นสิ่งแบบนี้แน่นอนเหมือนกับสิ่งที่ผมคิดนะครับไม่รู้ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับผมไม่มีหูฟังนะครับพอดี small talk มันเสียนะครับ AirPods มันเสียนะครับ พี่ใบมอนครับเป็นไงบ้างครับผมตอนนี้ซ้อมบ้างยัง ผมรู้สึก ซ้อมมื้อหนึ่งสม่ำเสมอนะครับ เดือนละครั้งก็ถือว่าสม่ำเสมอ12 เดือน12 ครั้ง อยากวิ่ง pace 4วิ่งได้ครับ pace 4ต้องตอบให้หมดว่าเราอยากวิ่ง pace 4แบบไหนให้ได้1โล2โล3โล4โล แต่ต้องบอกผมเลยนะครับว่าอยากวิ่งแบบไหนสมมติว่าตอนนี้วิ่งสุดชีวิตแล้วนะครับได้อยู่53นาที10โล อยากวิ่ง pace 4ก็แสดงว่าถ้า 5.00 15 50 แสดงว่าถ้าเกิดคุณวิ่งได้49นาทีจุด59วินี่ก็คือ sub 50นั่นคือ pace 4ใช้ก็ว่า pace 4ได้แล้วแต่ไม่ใช่ว่า pace 4ก็คือ10โล40มันต่างกันอาจจะบอกให้ครบเลยว่า10โล 35 10 โล 40 10 โล 32 10 โล 39 หรือ 10 โลตอนนี้55 นาทีอยากทำ sub 50สักครั้งหนึ่งในชีวิต โจทย์เหล่านี้มันง่ายมากสำหรับผม แต่มันยากสำหรับหลายคน แต่ถ้าเกิดเรียนกับผมสักเดือนหรือว่าเดือนกว่าหรือเดือนเดียวเผลอๆบางคนลงเลยนะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะติดกับดักในชีวิต อาจจะติดกับดักกับโซน อาจจะติดกับดักอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัวเองนะไม่สามารถพัฒนาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีผมเนี่ย ผมช่วยได้เลย ผมคิดว่าผมทำได้ บางคนวิ่งอยู่1ชั่วโมง8 1ชั่วโมง15เดือนเดียวก็ sub 1ได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ แต่หลายคนกระซิบว่าตารางผมง่ายไปหรือว่าตารางโหดผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นตารางโหดนะครับ pace 4ครับตอนนี้วิ่งอยู่ผมขออนุญาตถามนะครับ ว่าวิ่ง pace 4ตอนนี้ 10 โลวิ่งเท่าไหร่หรือ 5 โลเท่าไหร่นะครับ pace 4อยากวิ่งได้กี่โลครับต้องบอกเป้าหมายก่อน ถ้าเรารู้ตัวเองว่าเราจะวิ่งกี่โล แล้วเราค่อยมาทำให้มันไปให้ถึงนะครับ ดังนั้นแล้วอยากวิ่ง 5 โลให้เก่งก็ต้องโฟกัสแต่ 5 โล ไม่ใช่ไปซ้อม 21 โลบ้าง 42 โลบ้าง กลับไปกลับมามันจะ ไม่ได้โฟกัส นะครับ บางคน อยากวิ่ง 42 โลให้เก่งนะครับ อยากได้เป็นในฝัน แต่ใจนิสัยแข่งแต่ 10 โลทุกๆอาทิตย์ เอาสักพักไปแข่งอีกแล้ว แต่ที่ว่าโค้ชให้ซ้อมวันอาทิตย์ต้องซ้อม long run 20 โล 30 โล 25 โลนะครับ แต่เขาเหล่านั้น นะครับ ไปแข่งอีกแล้ว เอาโอเค วันพฤหัสสบาย วันพฤหัส tempo วันศุกร์เริ่มเบาแล้ววันเสาร์พัก สุดท้ายวันอาทิตย์ไปแข่ง เอาสุดท้ายกลับมาปวดเมื่อย จันทร์พักการเริ่มซ้อม ทีนี้มันไม่ได้เหมือนกับมาราธอนนะครับ มาราธอนมันต้องเก็บ mileage ระยะทางมืออาชีพแข่งจริงๆ ระดับที่แข่งอ่ะเขาแค่ปีละครั้งสองครั้งนะครับเขาจะให้ความสำคัญกับการซ้อม ความสำคัญการซ้อม ซ้อมแล้วก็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 ไปแข่ง กลับมาก็พักผ่อนวันสองวัน แต่ประเภทนี้แบบ แข่งแข่งแข่งสุดท้ายวันจันทร์มาซ้อมอีกแล้ว วันอังคารมาซ้อมอีกแล้ว มันไม่ได้แยกเลยนะครับ ไม่ได้แยกเลยว่าเราซ้อมเพื่อไปแข่งขัน อันนี้เราซ้อมเหมือนกับอาศัยว่าสนามแข่งคือสนามซ้อมแบบนี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน mindset ว่าเราตั้งใจเลยนะครับ เราจะลงสนามนี้ ซ้อมแล้วก็ซ้อมต้องเก็บกฎคือกฎฝังไว้คือกฎไว้ว่าฉันจะไม่เก่ง ฉันจะหยุดก่อนนะเสาร์อาทิตย์นี้ฉันต้องเก็บ long run ฉันจะเก็บ25โล30โลฉันจะเก็บ long run เพราะส่วนนี้มันจะทำ ต่อให้คุณบอกว่าวิ่ง10โล ทุกวันนะครับ แต่มีคนหนึ่งหยุดมา2วันแล้ว peak วิ่งต่อเนื่องได้เลย30โล คนที่วิ่งต่อเนื่องได้30โลเนี่ยจะมีจิตใจที่แข็งแรงมากกว่าคนที่วิ่ง10โลทุกๆวันนะครับ แต่โอเคถ้าเกิดว่าคนไหนที่วิ่ง pace 3 pace 30โลทุกๆวันเนี่ยเขาอาจจะวิ่งได้ดี แต่บางครั้งเขาไปหมดที่กิโล31 32แต่คนที่วิ่ง30โลครั้งเดียว ที่หยุดก่อน2วันแล้วก็ไปซ้อม30โลต่อให้เขาวิ่ง pace 6นะครับเขาบางครั้งเขาอาจจะชนะคนที่วิ่ง pace 3ก็ได้เพราะบางครั้งคนที่วิ่ง pace 3จริงๆอ่ะเขาอาจจะแบ่งแรงไม่เป็นก็ได้ก็ถนัดแค่10โล15โลแค่นี้เขาก็ไปเดี้ยงไปน็อกนะครับผมเพราะเราเห็นอยู่นะครับว่า มีลุงแก่ๆ50 60 ปี 40 ปีโทษนะครับใช้คำว่าแก่หมายความว่าอายุเยอะๆนะครับผมบางคนเนี่ย เขาไม่สามารถวิ่ง pace 4ได้ pace 3พายได้แต่เขาเลือกที่จะวิ่งทุกๆ10 โล60 60ก็จบ4ชั่วโมง14 นาที4ชั่วโมง12 4ชั่วโมงครึ่งได้ทำไมลุงที่อายุ50 60มาแซงเราตอนกิโลที่30 35 36ไอ้หนุ่มเอ้ยไปไหมเรานี่เดินแข่งถังแล้วคือแบบหมดคอกแล้วคือเจ็บแล้วเดี้ยงแล้วเพราะว่าเราวิ่งไป pace 4นะ pace 4ปลาย4ปลายสุดท้ายไปตามเกมการแข่งขันไม่เคยได้ซ้อมไม่เคยได้วิ่งนะครับแล้วก็ไปตามกับกลุ่มนำไป active ไปตื่นตัวคุมตัวเองไม่ได้ สุดท้ายยางแตกนะครับทุกคนเก่งเหมือนกันหมดแหละครับกิโลที่30 31 32ทีนี้ก็ต้องไปฟัดกันกิโลที่4 7 4 8 4 9 50 51 52นะครับต้องไปฟัดกันตอนนั้นนะครับนั่นคือของจริงนะครับผมดังนั้นแล้ว การซ้อมหรือการเกลี่ย pace เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม อ๋อตอนนี้10โล42นะครับ42ผมไม่แน่ใจว่าอายุน้ำหนักเท่าไหร่ ก็เป้าหมายแรกนะครับ10โล42คือต้องทุบ5โลให้ได้19 18นาทีก่อน18นาที20 18นาที30นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้10โลเนี่ยวิ่งอยู่20 20 20ได้ไหม20 30ได้ไหมครับหรือว่า19ปลายแล้วครับผมนะครับก็โจทย์นี้ผมคิดว่าน่าจะมา20 20ได้ไหมครับหรือว่า21น่าจะ20ได้ไหมครับผม20 10 2 20 20นาทีได้ไหมครับ20นาที10วิหรือว่า19นาที50วิ30วิ นะครับ ตอบพิมพ์กับผมได้เลยครับผมพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้ยินด้วยนะครับดูที่ว่าผมจะคิดยังไงต่อนะครับผมก็ไม่ยากนะครับสำหรับ sub 38 39สำหรับคนที่วิ่ง42อยู่แล้วนะครับก็น่าคนวิ่งแบบนี้ได้น่าจะมีการลงคอร์ดมาบ้างแล้วแต่อาจจะมีวิธีการปรับคอร์ดนะครับคอร์ดก็มีหลายแบบนะครับบางคนเนี่ย1นาทีพักนาทีครึ่งเนี่ยมันไม่ได้อะไรนะครับต้องพักมา1นาทีหรือว่า40วิแล้วแต่ว่าเราจะเล่น1นาที15หรือ1นาที20หรือ1นาที30แล้วแต่ว่าเราจะวิ่งเพื่อ pace ไหนเพื่อแข่งแบบไหนนะครับมันต้องมีการจัดสรรนะครับวางคอร์ดวางตารางนะครับผมบางคนบอกว่า วิ่งน้อยมันได้อะไรหรือนะครับนั่นมัน วิ่งน้อยมันไม่ได้อะไรนะครับมันได้แค่ว่าน้อยแต่มันได้ความเหนื่อยนะครับเพราะว่าเรา speed แบบแรงๆนะครับผมเรียกว่าลงคอร์ด interval หรือว่าวิ่งแบบเร็ว แล้วก็ jog ช้าๆเร็วหรือว่าหยุดพักสนิทนะครับมันมีลูกเล่นมันมีหลากหลายผมมีหน้าที่ให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายนะครับดังนั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลได้เลย ไม่ต้องกังวลนะครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ ทุ่มกว่าแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าสนใจอยากจะเรียนวิ่งกับผมนะสามารถทักหาผมได้นะครับในเพจคอมเมนต์ไหนก็ได้สักคอมเมนต์หนึ่งหรือว่ามีไลน์นะครับ add ไลน์มาคุยกับผมก่อนนะครับไม่ว่าจะวิ่งมาราธอนตอนนี้ก็มีลาบางแสนหลายคนนะครับนักเรียนแล้วก็ลูกศิษย์ที่ให้เกียรติเรียนกับผมนะครับบางคนมาเดือนเดียวเกือบจะเดี้ยงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็2อาทิตย์ก็พัฒนาเลยก็รู้สึกว่าเขาคือได้ยินจากคำพูดของเขานะครับเราก็ดีใจนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจเรียนวิ่งกับผมนะครับ ก็สามารถทักหาผมได้นะครับ ตอนนี้ผมต้องขอ จบไลฟ์ก่อนนะครับ ผมก็ต้องขอจบไลฟ์ก่อนนะครับผมนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ขอบคุณพี่บ่าวนะครับขอบคุณพี่ชายขอบคุณพี่สาวน้องสาวทุกๆคนที่ดูอยู่นะตอนนี้นะครับขอบคุณสำหรับคนที่ กดไลค์กดแชร์อยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ